ตอนนี้เราก็อยู่ใน Payday 2 นะครับ ด่าน Framing Frame นะ ก็อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ตัดความเป็นไปได้ทั้งหมดในการ stealth ทิ้งไปนะครับ เพื่อ ดูว่าสถานการณ์ที่แย่สุดจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งผมจะใช้สาย Enforcer ใส่ชุดที่หนักที่สุดนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ได้ ค่า detection นะครับ สูงสุดก็คือศัตรูมีโอกาสเห็นเรามากที่สุดนะครับ คือ 75% นะครับ ก็ความยากก็จะเป็นระดับของ Overkill นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Solo Stealth ซึ่ง สาเหตุที่ผมใช้ อะไรอะใช้ของพวกนี้นะครับ ก็ใช้ shotgun ใช่ไหม ถือเลื่อยนะครับ แล้วก็ไม่พก ECM Jammer นะครับ ใส่ชุดหนักสุดด้วย เพราะว่าอยากจะจำลองสถานการณ์ครับว่าในสถานการณ์ที่แย่ที่สุดที่ Enforcer จะต้อง stealth เนี่ย จะออกมาเป็นยังไงนะครับ เพราะว่า อย่างที่รู้กันเนาะถ้าเกิดว่าใครที่เล่น Payday 2 นะครับเราเล่นสาย stealth ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็น Ghost ถูกไหม ก็มักจะได้เจอครับกับคำพูดที่ว่าเขาไม่ใช่ Ghost เขา ไม่ได้ใส่ชุดเบามานะครับ เขาจะสามารถ stealth ได้ เอ้ย เขาจะ stealth ไม่ได้นะครับ <laughs> ก็ผมก็เลยเอามาทดสอบดูนะครับ ซึ่งผมเลือกด่าน Framing Frame เพราะว่ามันเป็นเหมือน ด่านมาตรฐานสำหรับผมนะว่า จะ stealth ได้หรือไม่ได้ให้มาเช็คกันที่ด่านนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันFraming Frame ก็ไม่ใช่ด่านที่ง่ายที่สุดในการ stealth นะครับ ถ้าถามผมด่านที่ง่ายที่สุดน่าจะเป็น Ukrainian Store นะครับ ถ้าหมายถึงว่าถ้ากับว่าเราเล่นแค่เอาผ่านนะ Ukrainian Store น่าจะง่ายที่สุดนะครับ ก็ลองใช้ด่านนี้เป็นมาตรฐานดูนะครับ ว่าจะได้หรือไม่ได้ ส่วนเรื่องของการอัดเสียงนะครับ ผมตัดสินใจมาอัดเสียงทีหลัง เพราะว่าผมอยากให้ตอนที่ผมเล่นเนี่ยมีสมาธิเต็มที่นะครับ ถ้าเกิดว่าผม เล่นไปพูดไปเนี่ยอาจจะทำให้พลาด ในอะไรบางอย่างไปนะครับ ก็เลยใช้วิธีนี้เอาเนาะ โอเค ทีนี้มาดูที่ตัวเกมกัน ในตัวเกมนะครับจะเห็นชัดเลยว่าพอศัตรูเห็นผมปุ๊บจะเกือบเต็มหลอดแล้วนะครับ อันนี้คือผลของการที่เราใส่ชุดหนักนะครับ ก็คือมันเป็นผลของเขาเรียกอะไรอ่ะ มันเป็นผลของการที่ เรามี detection นะครับ 75% ในจุดนี้นะครับ ผมยิงกล้องตัวนี้ไปเนี่ยเพราะว่าความจำเป็นนะ แต่ว่าถ้าเลือกได้นะ ผมก็ไม่อยากจะยิงทิ้งนะ เพราะว่า ถ้าหากว่ามียามที่ผ่านมาทางฝั่งที่กล้องพังเนี่ย มันจะเห็นค่อนข้างเร็วนะครับ โอเค ตรงนี้ผมเลือกที่จะยิงยามคนแรกทิ้งนะครับ เพราะว่าจะเก็บการใช้ Dominator กับ ตัวอื่น ซึ่งถ้าว่าศัตรูมา2ตัวพร้อมกันผมอาจจะจำเป็นต้องใช้ Dominator ใส่1คนไง แล้วก็ยิงทิ้งคนหนึ่ง อ่ะ พูดถึงก็มาเลยนะครับ มี การ์ดเดินมาเห็นกล้องเราแล้ว แต่ว่าโชคดีที่เราหันกลับมาทันครับ
Everything is under control.
จริงๆแล้วเราก็จะมีเวลามากกว่านี้อีกหน่อยนึงนะครับจนกว่ามันจะเริ่มวอบอกคนอื่นนั่นแหละ
100% under control.
ตรงนี้นะครับ แปลว่า ผมฆ่ายามไปแล้ว2คนถูกไหมผมต้องหาทางเอาศพไปซ่อนครับ เพราะว่า ถ้าเกิดว่ามีใครที่ผ่านทางตรงกลางอีกเนี่ย จะต้องมีปัญหากับผมแน่นอนนะครับ ก็เลยจะหาทางเอาศพไปทิ้ง แต่ว่า ถ้าเป็นปกติแล้วว่าผมจะเอาไปวางไว้ที่ห้องน้ำนะครับ แต่ว่า ผมว่ามันค่อนข้างเสี่ยงที่จะเดินผ่านประตูนั้นนะครับ ก็เลยเลือกที่จะ โยนศพออกทางหน้าประตูด้านหน้าแทนนะครับ แล้วก็ ใช้ จุดตรงล็อบบี้ตรงนี้นะครับ เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นจุดยุทธศาสตร์ในการเล่นรอบนี้ เพราะว่า จุดนี้ไม่มีกล้องแล้วนะครับ แล้วก็ประตูฝั่งด้านซ้ายอย่างที่เห็นเมื่อกี้ ผมไม่สามารถเดินไปได้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งมันตรงกับ จุดที่ผมยิงกล้องทิ้งพอดีทำให้เราสามารถเฝ้า ไม่ใช่สามารถสิ เราจำเป็นจะต้องเฝ้ากล้องตัวนี้อยู่แล้วนะครับ เพื่อไม่ให้ใครมาเห็น แล้วก็เป็นจุดที่ เหมาะกับการซุ่มตีนะครับ เพราะว่า ยามส่วนใหญ่จะเดินผ่านตรงจุดตรงกลางนี้อยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็ได้เจอกับยามคนที่3นะครับ ซึ่งตอนแรกผมสั่งให้นั่งเอาไว้ก่อน เพราะว่า ผมคิดว่าอาจจะมียามคนอื่นมาจากประตูอีกหรือเปล่า ผมยังไม่แน่ใจนะครับ เพราะผมยังไม่ได้เช็คประตูอีกฝั่งไง นะครับ ก็เลยต้องเช็คก่อนพักหนึ่ง ซึ่งพอผมเห็นว่าตรงนี้โล่งแล้วไม่มีใครแล้วนะครับ ก็สามารถยิงตรงนี้ได้ ซึ่งข้อดีของการ stealth ด้วยปืน shotgun นะครับ ก็คือปืน shotgun เนี่ย คือถ้าเราใช้ปืน พกมันก็จะตายตรงนั้นถูกไหม
Everything's fine. Just had my headphones turned
แต่ถ้าเราใช้ปืน shotgun เราจะสามารถควบคุม จุดที่ศพจะกระเด็นได้นะครับ ซึ่งผมก็เลือกจุดนี้ อันนี้ยามมาอีกคนหนึ่งพอดีนะครับ ซึ่งเขาก็ยังวอลไม่เสร็จเราก็สามารถยิงได้เหมือนกัน ถือว่าค่อนข้างเสี่ยงครับ แต่ ก็
You probably want to call an exterminator or a priest or something, but it's fine.
ยังทันอยู่นะ โอเค ทีนี้ก็แปลว่าผมจัดการยามไปแล้ว4คนนะครับ ซึ่งในด่าน Framing Frame เนี่ยจะมียามทั้งหมด5คน นั่นแปลว่าเหลืออีก1คน แต่ผมไม่สามารถตอบวอลได้แล้วนะครับ แต่ว่าใน skill ที่ผมอัพมาเนี่ยมี Smooth Talker อยู่ด้วยครับ เพราะงั้นผมสามารถ ตอบวอลได้4ครั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้อัพมาก็ห้ามตอบแบบนี้เนาะ จริงๆแล้วถ้าใครคิดจะ stealth ก็มี Smooth Talker นะครับ ย้ำอีกรอบแล้วกัน ก็ผมใช้ Smooth Talker ครบแล้วนะครับ ตอบวอลครบแล้ว4ครั้งสำหรับยาม4คนที่ผมฆ่าไป แปลว่าจะต้องเหลือยามอีก1คน ซึ่งผมมี skill ที่สั่งให้ศัตรูนั่งได้นะครับ แปลว่าคนสุดท้ายผมจะต้องสั่งให้นั่งโดยที่กล้องจะต้องไม่เห็น ให้ได้นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่ผมจะไปตามหายามคนสุดท้ายครับ เราจะต้องเอาศพไปทิ้งก่อนเนาะ โดยปกติแล้วถ้าเป็น Ghost นะครับ เราก็จะสามารถแปะ ECM Jammer แล้วก็วิ่งตามหายาม2ตัวสุดท้ายได้เลยนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกครับ อันนี้เป็นในกรณีที่ผมไม่ได้พก ECM นะครับ ผมพกกระเป๋ากระสุนมาแทน ซึ่ง เป็นเขาเรียกอะไรถือว่าเป็นของคู่กายของ Enforcer นะครับว่าง่ายๆครับของที่ผมพกรอบนี้นะครับทุกชิ้นเป็นของคู่กาย Enforcer หมดว่าจะเป็นเลื่อยนะครับ shotgun หรือว่ากระเป๋ากระสุนนะครับเพราะงั้นเนี่ยผมจะไม่มีความเป็น Ghost เหลือเลย ยกเว้น skill stealth ซึ่งเป็น skill level ต่ำๆนะครับซึ่งก็ไม่ใช่ของ Ghost ด้วยจริงๆแล้วเป็นของMastermind นะครับ skill ของ Ghost ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างน้อยครับ skill Ghost อย่างเดียวที่สามารถใช้ได้ตอนนี้นะครับใน mission แบบนี้ก็คงมีแค่เก็บศพมั้งแค่ skill เดียวนะครับส่วน skill อื่นแทบไม่มีผลเลย เอาละทีนี้นะครับหลังจากที่ผมลองเดินมองมองมองอยู่พักหนึ่งแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่ายามตัวสุดท้ายไม่มาสักทีเป็นไปได้ไหมที่ ยามตัวสุดท้ายจะมาไม่ถึงห้องล็อบบี้นะครับผมก็เลยตั้งใจว่าจะเปิดห้องนี้อีกห้องหนึ่ง ให้ผมสามารถฆ่าการ์ดได้โดยที่ไม่มีปัญหานะครับ เพราะงั้นผมก็เลยพังกล้องนะตอนนี้ผมพังกล้องมาแล้ว2ตัวแปลว่ามีกล้อง2ตัวที่ผมจะต้องเฝ้านะครับ ไม่ใช่ฆ่าสิ <laughs> แปลว่าถ้าเกิดว่ายามเดินมาทางห้องนี้ผมจะสามารถสั่งให้นั่งได้โดยที่ไม่ต้องกลัวกล้องต้องบอกอย่างนี้จะถูก ซึ่งสุดท้ายผมก็ได้เจอยามตัวสุดท้ายนะครับแต่ว่า ถ้าจำกันได้ ในห้องฝั่งขวาเนี่ยมันจะมีกล้องที่มองออกมาด้านหน้าถูกไหมเพราะงั้นผมก็เลย หลบนะครับแล้วก็ให้การ์ดเดินเข้ามาใกล้ขึ้นอีกนิดนึง เนาะเพื่อป้องกันกล้องตัวนี้ตัวที่กำลังจะเห็นนี้นะครับ ตัวนั้นนะครับ ยิงไม่โดนอีกนะฮะ ก็เข้าไปยิงใกล้ๆเนาะโอเค ทีนี้นะครับปัญหาทั้งหมดก็จะหมดแล้วนะครับเหลือแค่ระวังกล้องซึ่งในด่าน Framing Frame จะมี ห้องละ1กล้องนะครับก็ เก็บให้ได้ห้องละ1กล้องนั่นแหละแล้วก็ในนี้ก็จะสบายครับขอแค่อย่าเผลอใช้เลื่อยก็พอเพราะว่า คือถึงแม้ว่าเราจะเก็บยามเก็บกล้องหมดแล้วแต่ว่า มันจะมียามอีกคนนึงนะครับซึ่งอยู่ในห้องสำหรับดูกล้อง ก็ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นเขาเรียกอะไรใครที่เป็น Mastermind จะสามารถเก็บยามครบทุกตัวได้นะครับก็คือสั่ง เขาเรียกอะไรพอเราสั่งนั่งด้วย Dominator เสร็จแล้วถูกปะ เราก็สามารถสั่งให้ลุกได้นะครับด้วย skill Joker เราก็ไปสั่งอีกตัวหนึ่งนั่งนะครับก็จะได้เหมือนกัน แต่ว่าผมไม่มี skill Joker นะครับเพราะงั้นเนี่ยผมก็ต้องระวังเรื่องของเสียงอยู่เท่านั้นเองเดี๋ยวผมขอตัดไปตรงที่ ขนรูปเสร็จแล้วก็แล้วกันเนาะ โอเคตรงนี้ก็คือตรงที่ผมขนรูปอันสุดท้ายนะครับซึ่ง ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่มี achievement นี้นะครับก็สามารถมาเก็บได้ก็คือ การเก็บรูป9ลูกไปขายนะครับของผมก็จะครบ9พอดีนะครับเป็นมันก็พึ่งดวงนะครับ ก็ยิ่งเป็น enforcer ก็ยิ่งใช้เวลาในการขนนานนะครับ โอเคทีนี้เรามาดู mission ของวันที่2กัน ก็ยังคงใช้ของเหมือนเดิมนะครับ item เหมือนเดิมทุกอย่างเนาะ จริงๆแล้ว mission ของวันที่ 2 เป็นการ stealth ที่ง่ายที่สุดในกรณีที่ถ้าวันแรก stealth ผ่านนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าวันแรกเรา stealth ไม่ผ่านก็มีโอกาสนะครับ เข้าใจว่าแค่มีโอกาสนะไม่ใช่ทุกครั้งนะครับ ที่ตำรวจจะมาจับเราใน ตอนที่เรากำลังจะขนเงินนะครับ ซึ่งทีนี้ด้วยความที่ว่าผมไม่เคยลอง stealth ด้วย Enforcer นะครับ คือไม่เคยเอา Enforcer มา stealth อย่างจริงจังนะ ผมก็เลยไม่แน่ใจครับว่าเราจะสามารถวิ่งไป มัดตัวประกันทันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนนั้นเลยแล้วกัน โอเค ข้ามมาที่รูปสุดท้ายนะครับ หลังจากที่เราโยนขึ้นไปเนี่ย จริงๆแล้วเราจะมีเวลาแป๊บหนึ่งนะ แต่เพื่อความชัวร์นะครับ เพราะว่า Enforcer วิ่งช้าอยู่แล้ว ผมเลยมายืนรอที่ประตูเลย เพื่อที่จะ วิ่งไปจับตัวประกันนะครับ ซึ่งวิ่งช้ากว่า Ghost มากนะครับ ในจังหวะนี้ แต่ว่า ก็จัดว่าเร็วพอให้เราสามารถวิ่งไปจับตัวประกันได้นะครับ
Down
แต่ในกรณีที่ถ้าเกิดว่าวิ่งมาไม่ทัน
ground. I want you all on the ground.
ผมก็คงต้องยิงทิ้งนะ เพราะงั้นผมก็เลยถือ shotgun เดินมาเลย โอเค ก็แปลว่าเราสามารถจับตัวประกันได้นะครับ เหมือนตอนเล่น Ghost เลย เพียงแต่ว่าการขนกระเป๋าเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวตัดไปตอนท้าย mission เลยแล้วกัน เพราะวันที่2ไม่มีอะไรนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็ตัดมาที่กระเป๋าใบสุดท้ายนะครับ ของวันที่2 ซึ่งก็มีกระเป๋าครบนะครับ ไม่มีอะไรตกหล่นเนาะ โอเคนะครับทีนี้เราจะเข้าสู่ mission ของวันที่3กัน ซึ่ง mission ในวันที่3เนี่ยจะยากหรือจะง่าย มันขึ้นอยู่กับว่าวันแรกเราสามารถขโมยรูปได้กี่อันนะครับ เพราะว่าจำนวนกล้องที่เราจะมีในวันที่3เนี่ยก็คือจำนวนรูปของวันแรก ไม่งงใช่ปะนะครับ โอเค ใช้เทปเหมือนเดิมนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ ลองดูแล้วกัน ซึ่งน่าจะเป็น ไม่รู้สิ มันก็คงไม่ยากกว่าวันแรกหรอก มันก็คงพอๆกับวันแรกนะครับ เพียงแต่ว่า มันมีหลายชั้นเท่านั้นเอง ตรงนี้จะเป็นวิธีปกติที่ผมใช้นะครับ ก็คือพอมาถึง Framing Frame วันที่3ปุ๊บเนี่ย ผมก็จะมาดูกล้องก่อน เพื่อให้พอรู้ครับว่ามี ยามตัวไหนอยู่แถวไหนบ้างนะครับ แล้วก็มีตรงไหนบ้างที่ผมจะสามารถเก็บของได้นะครับ ก็ จำเท่าที่จำได้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวยังไงเราก็กลับมาเปิดกล้องซ้ำอีกทีอยู่แล้วครับ แน่นอน ก็มันจะมีประตูห้องตรงนั้นอยู่ เห็นใช่ไหมครับ ที่อยู่ข้างหน้าผมตอนนี้นะครับ ซึ่งประตูนั้นจะเป็นประตูเดียวที่ผมจะไม่เปิดนะ ใน mission นี้นะครับ เพราะว่าผมใช้มันเป็นจุดสังเกตครับว่า มียามเดินขึ้นมาชั้นบนหรือเปล่า นะครับ ประตูหลักที่ผมจะใช้จะเป็นอันที่ผมเดินผ่านเมื่อกี้นะครับ ส่วนห้องนี้เนี่ย ผมจะมาเช็คทุกครั้งนะครับ เพราะว่าเป็นห้องที่สามารถ มีโอกาสนะครับ ที่เราจะสามารถฆ่ายามได้แบบง่ายๆนะครับ เป็นการ ไม่ต้องเปลืองแรงนะครับ โอเค อันนี้ก็คือยามคนแรกขึ้นมาแล้วนะครับ จากทางด้านหลังเมื่อกี้ผม หันหลังอยู่นะครับ ก็สามารถเก็บได้1แล้วนะ โอเค ทีนี้ก็ตอบวอลครับ ตามปกติแหละ
Everything's fine, just had my headphones turned down.
This place. Find that gold and we can buy one of our own.
โอเคครับ ทีนี้เราก็ต้องเอาศพไปซ่อน ถูกไหม ซึ่ง ที่ที่ผมจะเอาไปซ่อนตามปกติแล้วก็จะเป็นข้างบนนะครับ เพื่อมั่นใจว่าเป็นจุดที่จะไม่มียามคนอื่นเดินมาเห็นแน่นอนนะครับ ก็คือจุดนี้ ข้างบนครับ ตรงที่เราเริ่ม mission เลย แล้วก็เอาไว้ข้างหลังที่บัง อ่ะ ทีนี้เราก็ไปเปิดประตูต่อครับ ประตูนี้ก็จะเป็นประตูหลักที่ผมใช้ในการ stealth นะครับ ตอนที่เล่น Ghost นะ แต่ว่าก่อนที่จะไปครับ ผมก็ต้องมาเปิดประตูนี้ก่อน เพื่อเช็คว่า เราสามารถใช้ประโยชน์จากห้องนี้ได้ไหมนะครับ แต่ว่าที่ต้องระวังก็คือตอนเราเดินมาครับ มันมีโอกาสที่ห้องชั้นบนนี้จะมีกล้องนะครับ ก็ระวังด้วย ทีนี้ห้องนี้จะมีประโยชน์กับเราหรือไม่มีนะครับ สำหรับผมเนี่ยอยู่ที่ว่า ชั้นล่างของมันมีกล้องหรือเปล่า ซึ่งถ้ามีกล้องผมจะไม่ใช้ห้องนี้ไปเลยนะครับ ที่ผมเดินกลับออกมาเมื่อกี้เพราะว่าเสียงวอลมันอยู่ใกล้มากนะครับ ซึ่งเป็นไปได้ว่ามันน่าจะอยู่ข้างๆเราเลยนะครับ ไม่ใช่ว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้ที่ศัตรูจะอยู่แบบบันไดด้านข้าง
Yeah, no problems except that last taco just ain't sitting right.
นะครับซึ่งแปลว่า ก็ต้องอยู่ข้างบน นี้นี่แหละ ผมก็เลยกลับมาเก็บอีกหนึ่งนะ ตรงนี้เป็นอีกจังหวะหนึ่งที่ผมได้ยินเสียงวอลอยู่ไม่ไกลนะครับ เพียงแต่ว่า มันไม่ได้อยู่บนนี้นะ ก็เป็นไปได้ที่อาจจะอยู่ ใต้พื้นเราเลยนะครับ ตรงเมื่อกี้ แต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้ครับ ทีนี้นะครับผมก็เดินกลับมาเช็คที่ห้องข้างล่างนี้นะครับ ว่ามีกล้องหรือเปล่านะครับ อันนี้คือผมกำลังมองอยู่ว่ามีแสงไฟฉายไหมนะ โอเค ปกติตรงนี้จะมีกล้องนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็แปลว่าห้องนี้ผมสามารถ เก็บยามได้โดยที่ไม่ต้องกลัวอะไรนะครับ แต่ว่ายามยังไม่เดินเข้ามานะ เพราะงั้นก็ แค่จำเอาไว้เป็นข้อมูลครับ บันไดตรงนี้ครับ มีเขาเรียกอะไรอ่ะ มีจุดได้เปรียบก็คือ มันเป็นทางที่ค่อนข้างจะเกือบจะเป็นวันเวย์เลยครับ แล้วก็ ทำให้เราสามารถเห็นไฟฉายที่หน้าอกของยามได้ค่อนข้างง่าย นะครับ เพราะงั้นนี่ก็จะเห็นว่าพอมาถึงชั้นนี้ผมจะหยุดดูอยู่แป๊บหนึ่งครับว่ามีไฟไหมอ่ะอันนั้นมีไฟเห็นปะ ก็จะเห็นได้ชัดครับ โอเค ทีนี้เราก็จะเห็นว่ายามไม่ได้เดินมาตรงนี้นะครับ แต่ว่าเลี้ยวซ้ายไป แต่ว่าพอผมจะตามไปเนี่ย ก็กลายเป็นว่าเราเจอกล้องอยู่ตรงนี้1อันนะครับ แปลว่าผมไม่สามารถฆ่ายามได้โดยใช้ ชั้นล่างตรงมุมบันไดตรงนี้นะครับ ต้องใช้ที่อื่นอย่างเดียว ซึ่งในชั้นบนเนี่ยไม่มีกล้องนะครับ ก็อาจจะใช้ชั้นบนแทนได้ ส่วนกล้องที่อยู่ชั้นล่างนี่เราก็ทดไว้ในใจครับ เพราะเดี๋ยวยังไงเราต้องกลับมายิงมันอยู่แล้วนะ
Public office. Wow. We are in the wrong line of work, gentlemen.
ในด่านนี้ปกติเราจะมียามแค่5ตัวเหมือนกันนะครับ ซึ่งผม เก็บไปแล้ว2 ก็นั่นน่าจะหมายความว่าจะต้องมียามอีก3ตัวถูกไหม แต่กลายเป็นว่า จนมาถึงตอนนี้ครับ ผมมองเห็นยามแค่2ตัวนะครับ ก็แปลว่ามีอยู่1ตัวแหละที่ผมหามาไม่เจอสักที อันนี้แอบมามองว่ามีไฟไหมนะครับ ก็ไม่มีนะ โอเค จะลงไปเช็คกันครับว่าใน มุมตรงเนี้ย มุมตรงบันไดนี้นะครับ ไม่ใช่ตรงบันไดสิ ตรงทางเดินชั้นบนเนี่ย จะมีกล้องหรือเปล่านะครับ ซึ่ง ถ้าไม่มีอาจจะพอใช้เป็นประโยชน์ได้บ้างนะครับ โอเคครับ ทีนี้เราก็ค่อยๆยื่นหน้ามาดูถูกไหม ก็กลายเป็นว่า ทางเดินยาวตรงนี้ไม่มีกล้องนะครับ สามารถใช้ประโยชน์ได้เหมือนกัน แต่ว่าก็ต้องระวังครับ เพราะว่าเป็นไปได้ครับที่ถ้าเกิดว่ามียามอีกคนอยู่ที่ชั้นล่างแล้วมองขึ้นมาจะเห็นศพ หรือไม่ก็เห็นเราอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องใช้อย่างระวังครับ ทีนี้ครับหลังจากที่เราไม่สามารถหายามคนสุดท้ายเจอนะครับ ผมก็ไม่อยากจะเสี่ยงไง ไม่อยากแบบเดินไปแล้วจ้าเอ๋เจอยามทีเดียว2คน เพราะงั้น ผมจะไม่เสี่ยงเดินเข้าไปในจุดที่ผมยังไม่ได้สำรวจนะครับ เราก็เลยกลับมาที่ห้องแรกที่ผมบอกว่าเป็นห้องที่ผมมักจะใช้ในการเก็บยามนะครับ ซึ่ง เราเช็คแล้วว่าห้องนี้ไม่มีกล้องนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เริ่มต้นด้วยการมองหาไฟฉาย มีไฟเห็นไหม ซึ่งจากมุมตรงนี้นะครับ จะเห็นชัดเลยว่ายามตัวนี้ไม่ได้ส่องมาจากหน้าประตูนะครับ ยามตัวนี้อยู่ในห้องอยู่แล้วนะครับ ว่าง่ายๆคือ ยามตัวนี้ยืนอยู่หลังบันไดนั่นเอง ผมก็เลยมาทางด้านนี้ เพราะด้านนี้ไม่มีประตูนะครับ แต่ว่าถ้าผมใช้ช็อตกันยิง ยามก็จะกระเด็นไปถูกไหม เพราะงั้นผมก็เลยต้องเดินเข้ามาตบเอาครับ
Everything's good. Just banged my head on the toilet. No problem.
What a flat! These arms deals sure are a nice addition to a senator pay.
โอเค ทีนี้เราก็ต้องเอาศพไปเก็บนะครับ เหมือนเดิม ก็ตอนนี้ผมน่าจะฆ่าไปแล้ว 3 ถูกไหมแปลว่าผมสามารถตอบบอดี้อีก1ครั้งนะครับ เราก็สามารถสั่ง Dominator คือสั่งให้นั่งได้อีก1ครั้งนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปต่อครับผมจะเช็คก่อนนะครับว่าเราฆ่าไปแล้ว3ตัวจริงๆนะ ไม่ได้ลืมหรือว่าอะไรนะครับ โอเค 3ตัวจริงๆนะครับ เอาล่ะ ทีนี้เราจะมีปัญหากับยาม2ตัวที่เรายังไม่ได้จัดการมันนะครับ ก็ต้องลองดูทางกล้องครับว่า กล้องจะช่วยอะไรเราได้ไหมนะครับ แต่ว่าหลังจากที่มองกล้องตรงนี้เนี่ยกลายเป็นว่า กล้องที่ผมมองผมไม่เจอยามเลยแม้แต่คนเดียวนะครับ แปลว่า2คนนั้นอยู่ในจุดที่กล้องมองไม่เห็น ซึ่ง จุดแรกที่ผมนึกถึงนะครับ ก็คือ บันไดทางเดิน เพราะบันไดทางเดินไม่มีกล้องแน่นอนนะครับ
Okay, be careful. It'll be worth sneaking all the way through, boys. No alarms, and this framing will be perfect.
พยายามหาอยู่นานเหมือนกันครับ เพื่อให้ ได้ข้อมูลให้เยอะที่สุดนะ แต่ก็ ไม่เป็นประโยชน์ครับ ไม่เจอใครเลยจริงๆ แม้แต่ตรงนั้นที่ตอนแรกคิดว่าจะเป็นแสงก็กลายเป็นว่าตาฝาดครับ ไม่ใช่นะ โอเค ทีนี้ครับ จุดที่ผมจะต้องระวังก็คือจุดที่กล้องไม่ได้ถ่ายเมื่อกี้นะครับ ซึ่งก็จะมี สองจุดก็คือดาดฟ้านะครับ ซึ่งเราเช็คอยู่เรื่อยๆนะครับ ว่าดาดฟ้าไม่มี อีกที่หนึ่งก็คือตรงบันไดทางเดินนะครับ ตรงบันไดหนีไฟนั่นแหละ ก็ต้องลงไปอย่างระวังครับ อาจจะกำลังเดินขึ้นมาหรือว่ากำลังเดินลงก็ได้นะ
Public office. Wow. We are in the wrong line of work, gentlemen.
ทีนี้เราก็ได้เจอจริงๆนะครับ ยามหนึ่งตัวที่บันไดทางเดิน โอเค หลัง จากที่ตอบบอตัวนี้เสร็จ
Everything's fine, just had my head totally turned on.
ก็แปลว่าผมจะ ฆ่าไป 4 ถูกไหมแปลว่าผมจะไม่สามารถ ฆ่ายามได้อีกแล้วนะครับ ซึ่งก็ต้องเป็นการสั่งให้ยามนั่งอย่างเดียว ในความยากของการที่ต้องสั่งให้ยามนั่งครับ ก็คือจังหวะที่เราสั่งอ่ะมันต้องไม่ช้าเกินไปนะครับ นั่นแปลว่าผมไม่สามารถที่จะยิงกล้องทิ้งได้เลย จะบอกยังไงดีอะคือถ้าเกิดว่ายามมันเดินมาเห็นกล้องที่พังแล้วอะครับ มันจะสั่งให้นั่งไม่ได้ครับว่าง่ายๆเนาะ โอเคนะครับ จุดนี้เนี่ยผมเห็นว่ายามมองเห็นผมจากด้านล่างละแปลว่านั่นนะครับ ยามอยู่ข้างล่างนะครับ อยู่ตรงชั้นบนนี้เอง ก็เราจะลงไปดูนะครับ ถ้าหากว่าจำกันได้ตั้งแต่ตอนเริ่มนะครับ ก็คือ ชั้นบนนี้ตรงทางเดินไม่มีกล้องถูกไหม โอเค ยามอยู่ตรงนั้นนะครับ ซึ่งด้วยความที่ผมใส่ ชุดหนักสุดนะครับ นั่นทำให้ยามเห็นผมได้ค่อนข้างเร็ว ไม่ใช่เห็นผมได้ค่อนข้างเร็ว ก็คือมันก็เห็นด้วยความเร็วปกตินั่นแหละ แต่ว่ามันจะสังเกตเห็นได้ง่ายกว่านะครับ เพราะตอนเริ่มมาก็ 75% แล้ว ตรงนี้ก็คือผมพยายาม รอให้มันเดินออกมาจากจุดนั้นนะครับ เพราะว่าห้องใหญ่ตรงที่มันยืนอยู่อะเป็นจุดที่ผมยังไม่ได้เช็คว่ามีกล้องหรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดว่าผมมุมบามเข้าไปผมก็เสี่ยงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้ใครมี ECM Jammer ก็แปะแล้วเข้าไปได้เลยนะครับ ในกรณีที่มี ECM Jammer ก็แปะอันนี้ปุ๊บ สั่งยามนั่งแล้วก็รีบยิงกล้องทิ้งนะครับ แค่นั้นเอง อ่ะ อันนี้นี่คือที่ผมเดินมาใกล้ๆอย่างนี้คือพยายามจะเช็คกล้องในมุมที่เราพอจะเห็นได้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่เห็นนะ แต่ว่า ก็ยังไม่อยากจะเสี่ยงครับ โอเค เดินออกมาจากที่เดิมแล้ว ทีนี้ยามเดินออกไปทางด้านขวานะครับ ผมจะลองเดินตามไปดู คือถ้าเป็นโกสมันไล่ตามทันแล้วแหละ อ่ะผมไม่แน่ใจว่าห้องด้านขวานั้นมีกล้องไหมเพราะยังไม่ได้เช็คเหมือนกันนะครับอาจจะเช็คแล้วแต่ว่าผมจำไม่ได้เองนะครับ ก็ไม่เห็นนะ แต่ที่แน่ๆครับที่ผมรู้ก็คือข้างล่างนี้ ไม่มีกล้องนะครับ
Stop it. Just
ว่าง่ายๆครับ ห้องนี้ไม่เคยมีกล้อง
That gold and we can
เท่าที่ผมจำได้นะครับ โอเค ทีนี้ก็แปลว่าผมสามารถจัดการยามได้ครบแล้วนะครับ ซึ่ง ใน mission ของวันที่3เนี่ยจะต่างจากวันแรกนิดนึงก็คือที่นี่จะไม่มีห้อง ที่ยามใช้ดูกล้องนะครับ ซึ่งก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันไปครับ ข้อดีคือในกรณีที่มีห้องที่ยามใช้ดูกล้องนะก็คือ ถ้าเราสามารถจัดการกับยามที่อยู่ในห้องนั้นได้นะครับ กล้องพวกนี้ก็จะทำอะไรเราไม่ได้ไปเลยครับ แล้วเราก็สามารถใช้กล้องพวกนั้นดูสถานที่ได้ด้วยนะครับ เป็นความได้เปรียบ แต่ว่าถ้ามันมีห้องนั้นความเสียเปรียบก็คือ แปลว่าเราต้องจัดการยามเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคนนะครับ ซึ่งไม่เหมาะเลยสำหรับEnforcer ถ้าจะ stealth ในด่านที่มียามเยอะๆ เพราะว่าเราไม่สามารถใช้ skill Joker ได้ไง ทีนี้นะครับสิ่งที่ต้องทำก็คือผมจะต้องเคลียร์กล้องให้หมดนะครับ แล้วก็ เขาเรียกอะไรอะหาของให้ครบทั้ง 5 ชิ้นตาม mission ของ stealth นะครับ โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมหาของได้ครบแล้วแล้วกัน เพราะว่าหาของค่อนข้างนานครับ โอเค ทีนี้หลังจากที่เราหาของได้ครบ 5 ชิ้นแล้วก็เอามาวางบน ด่านฟ้านะครับ ก็คือตรงที่เราเริ่ม mission เลย หลังจากนั้นก็ อันนี้ผมยกขึ้นมาเฉยๆนะ <laughs> ไม่มีอะไรครับ กดรอเวลาเนาะ ก็กลับไปที่คอมพิวเตอร์ด้านล่างนะครับ เพื่อทำการ เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนเป็นการเจาะระบบนะครับ แล้ว
Gold.
หลังจากนั้นเราก็จะต้องไปตามหา
Be able to access his desktop
ห้องเขาเรียกอะไร ห้องที่เป็นตู้เซฟตู้ใหญ่อะครับ
located in his office.
ก็ห้องที่มีตู้เซฟก็จะอยู่พวก หลังเขาเรียกอะไรต้นหนังสือ พวกชั้นหนังสืออะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีแค่3ที่ก็คือ ชั้น2 ชั้น1 หรือว่าห้องดนตรีด้านล่างนะครับ ซึ่งใน mission นี้ผมเล่นเนี่ย
Be careful.
ห้องที่มีตู้เซฟอยู่ในชั้น
All the way through.
เขาเรียกอะไรชั้นล่างที่เป็นห้องนอนนะครับ
And this framing will be
ก็ หลังจากนั้นก็จะต้องขนของนะครับ 8 ชิ้นเนาะขนโค้ก8 ครั้งนะครับ ลงไปที่ ห้องข้างหน้าตู้เซฟนะครับ ตัดไปตรงนั้นเลยก็แล้วกัน เพราะว่า
Open the vault.
Enforcer ขนของนานอยู่แล้วครับ
Vault's camera feed as well.
อันนี้ก็เป็นกระเป๋าใบสุดท้ายที่ผมจะต้องขนนะครับ สำหรับการ stealth ใน mission นี้เนี่ย หลังจากที่เราทำภารกิจหลักของเราตรงนี้จบแล้วนะครับ เราสามารถจบ mission ได้เลยโดยการออกไปตรงที่เราเริ่มนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะได้เงินเพิ่มนะครับ ก็สามารถเอาเงินได้ด้วยการเข้าไปขโมยของในตู้เซฟ แต่ว่า จะต้องวิ่งเร็วนิดนึงนะครับ ซึ่ง
Vault up for you.
ปกติแล้วถ้าเป็น Ghost มันทันแน่นอนนะครับ อาจจะอยู่ที่ว่าห้องมันอยู่ไกลแค่ไหน ถ้าห้องมันอยู่ไกลก็อาจจะขนได้ทีละ2กระเป๋า หรือว่ากระเป๋าเดียวอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าเราเป็น Enforcer ที่วิ่งช้านะครับ ผมเลยสงสัยว่า
Directly to the alarm.
Enforcer จะสามารถวิ่งไปเอากระเป๋าทันไหมนะครับ ผมก็เลยมายืนที่มุมนี้นะครับ แล้วก็คือพยายามจะอยู่ใกล้ประตูให้มากที่สุด แล้วก็เตรียมตัววิ่งนะครับ ซึ่งด้วยความช้าของ Enforcer ครับ พอเราวิ่งไปแล้วเนี่ย การที่ต้องลงไปชั้นล่างถือว่าไกลพอสมควร อันนี้คือยังไกลไม่สุดนะ ห้องที่อยู่ในห้องดนตรีจะไกลกว่านะครับ ซึ่งพอผมวิ่งมาถึงตรงนี้ปุ๊บสัญญาณก็ดังแล้วครับ นั่นแปลว่า ถ้าห้องอยู่ตรงนี้ Enforcer ไม่สามารถขโมยทองได้นะครับ ก็ถ้าเป็นห้องใกล้สุดจะอยู่ชั้นบน อาจจะขนได้แค่ทีละกระเป๋า ซึ่งก็ค่อนข้างนานครับ แต่ก็ ถือว่าสามารถ stealth ได้ในระดับหนึ่งนะครับ ถึงจะไม่สามารถเอาทองได้ก็ตามเนาะ โอเค ทีนี้ก็เป็นอันจบ mission นะครับ
Great work. Professional work.
ก็ในกรณีที่เราไม่ได้ขนทองออกมานะครับ เราก็จะได้เงินอยู่แค่ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าขนทองด้วยก็จะได้มากกว่านี้อีก1เท่าตัวโดยประมาณนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณล้านนิดๆล้านหนึ่งล้านสองไม่เกินนี้นะครับ โอเค ก็ถือว่าเป็นการทดสอบเนาะว่าEnforcer นะครับ ที่ใส่ชุดเกราะหนักไม่มี ECM นะครับ ใช้ shotgun ด้วยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นเลื่อยที่ไม่มีประโยชน์เลยจะสามารถ stealth ได้หรือเปล่าเนาะโอเคสำหรับคลิปหน้านะครับ ขอคิดดูก่อนว่าจะ stealth ด้วย Enforcer ต่อไหมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ โอเค ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ